ป้อเฮงเนี่ย <coughs> เนี่ยเนี่ย
ดูดู โอ
หือ้
อีลำเหลือ
แค่ยุบนมเมียทีเบื้องเดียวสองเบื้องน้อยมาได้อ่ะ
ดู
หืมแล้วคิงยังโคตรแล้ววันนี้คิงยังกินนมเมียแม่ฮะเมียฮะ
โอ้
เออ
อันนั้นมันแม่ผมลูกบอกกินก้า
ก็แม่คิงมันเมียฮะลูก หือ
กอบเมียอีป้อแต่มันเป็นแม่ผม
ก็เมียคิงฮะยุบนมเมียคิงยังสู้
โหอันนี้มันเมียมันลูกยิงอีป้อลูก
เออ ก็มันแม่คิงมันเมียฮะนะ
ป้าแต่ป้าคนเท่านี้อู้บอกเรื่องไอ้แต่ให้ได้ยับอยู่คนละตีละก้าอู้อย่างเงี้ยฮะ
หือ อันบอกยุบนมเมียคิงกับบักคิงกินนมเมียฮะบนยานเหี่ยวเข่าอ่ะ
ก็นั้นมันแม่ผมก็ต้องกินโนแม่ผมมากินโนแม่ผมผมเป็นใหญ่ไปได้อย่างใดอ่ะเว้ย
หัวนมเมียฮาแดงปลึงอ่ะก็พอยังตับหมากแห้งอ่ะเพื่อคิงนะกินนมเมียฮา
โอ้โหมันก็เป็นบุญเป็นกุญอย่างนี้เนี่ยมันบัดถูกเลยป้อ
บะทูยังไง
อันนี้มันเมียผม
ก็คิงก็จะกินนมเมียฮา
เอา
หือ
ยุงแล้วเฮ้ยอู้กันบ่หูเรื่องแล้วเฮ้ยอู้เอ๊ะเอาเอ๊ะอันน่ะ
หาลืมไปเขากินนมเมียหาจึงดีรู้ป่ะ
ดู